มีหลายเรื่องราวนะคุณผู้ชมที่ต้องมาพูดคุยกันนะโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะนับไปเนี่ยคงอีกไม่กี่วันละที่เราจะมีการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการหลากหลายจังหวัดโดยเฉพาะ4 วันนี้ที่เป็นวันหยุดเนี่ย
ครับ
หลายจังหวัดพิสูจน์ได้เลยนะพอเริ่มที่มีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายควบคู่กันไปเนี่ยพี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการหลายคนลืมตาอ้าปากได้รวมไปถึงตัวเลขนะคะวันนี้อย่างตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อนะคะต้องใช้คำว่าวันนี้เนี่ยต่ำกว่าหลักหมื่นนะเป็นวันที่
อืม
5 แล้ววันนี้ติดเชื้อเพิ่มเติมอยู่ที่ 9,742 รายนะคะในขณะที่หายป่วยกลับบ้านเนี่ย 10,182 รายส่วนผู้เสียชีวิตนะคะตอนนี้ก็เป็นเลข 2 หลักเนี่ย74 รายนะคะก็ต้องบอกว่าตัวเลขอยู่ประมาณนี้มาประมาณสัก10 กว่าวันละก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยแนวโน้มนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จะค่อยๆดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกๆคนเราต้องร่วมด้วยช่วยกันการ์ดก็ต้องห้ามตกด้วย4
ครับ
วันนี้น่าจะเป็น4
อืม
วันที่อาจจะทำให้เห็นอะไรบางอย่างได้
เอา
ความมีระเบียบวินัยด้วย
อืมช่วงนี้หยุดยาวเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเพิ่งรู้นะครับเนี่ยวันหยุด <laughs> เราอยู่ในวันหยุดยาวเหรอฮะ
เขาไปท่องเที่ยวหลายจังหวัด
อ๋อเขาไปเที่ยวกันแล้ว
ใช่
เออ
เขาไปเที่ยวกันแล้วแต่เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวผ่านทางหน้าจอ TOPNEWS ของเราแบบนี้แหละ
ครับเราไม่ค่อยได้ไปอะเนาะวันหยุดเราต้องทำงานเพื่อคุณผู้ชมนะฮะให้คุณผู้ชมได้เที่ยวไปฮะไม่ต้องห่วงทางนี้เดี๋ยวเราดูแลเอง
นะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แบบนี้
นะแต่มีอะไรเล่าสู่กันฟังนะ SMS เข้ามาได้
ไปดูที่การท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะฮะเชียงคานนี่ใครเคยไปบ้างไหมฮะ ช่วงหยุดยาวเนี่ยนะครับ4วันนี้นะฮะที่พักเนี่ยถูกจองเต็มก็บอกว่าเกือบ 100% เลย คือโดยเฉพาะเนี่ยบรรยากาศที่คึกคักนะฮะถนนคนเดินภูเรือภูกระดึงด่านซ้ายนาแห้วนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยจองที่พักเต็มเกือบ 100% เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็มีชุมชนท่องเที่ยวนะฮะอีกหลายที่อย่างเช่นภูอีเลิศนะครับเป็นจุดชมทะเลหมอก2แผ่นดินระหว่างไทยกับสปป.ลาวนะครับ และภูค้อจุดชมทะเลหมอกที่อำเภอนาแห้วครับตลอดช่วงวันหยุดเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวแห่ไปใช้บริการรถอีแต๊กนะครับของชุมชนบ้านปากหมันนะฮะแล้วก็ชุมชนบ้านบุ่งเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อไปสัมผัสทะเลหมอกชมพระอาทิตย์ขึ้นนี่ธรรมชาติของทิวทัศน์ในยามเช้านะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีมาตรการนะครับในเรื่องของโควิด -19 อยู่จังหวัดเขาก็ต้องตรวจเข้มอยู่นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่คุณ
นี่คือที่เชียงคานภูกระดึงจริงๆอ่ะ
เห็นว่า
คือ
อุณหภูมิ 16.5 องศาใช่ไหมฮะ
นี่ไง อยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวๆนี่ต้องไปที่นี่นะ
อืม
16 ส่วนที่นี่อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าองศา
ครับสัมผัสที่นี่ก็ได้เดี๋ยวให้ในสตูดิโอเนี่ยปรับแอร์ลงสัก16องศา
ในทางกลับกัน มันจะไม่ได้เห็นหมอกไงคุณเทก
เดี๋ยวเอาควันเข้ามาเป่าก็ได้ฮะ
ก็จะไม่มีหมูกระทะเชียงคานให้ได้ทาน เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน
เราเนรมิตขึ้นมาได้แต่มันสู้ไปแบบจริงๆอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ค่ะอะไร
หลายคนก็เชื่อว่าการไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันเป็นการชาร์จแบตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องนะคะส่วนที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะเกาะพะงันเนี่ยหลายคนคิดถึง full moon party คือนักท่องเที่ยวเองชาวต่างชาติเองชาวไทยเองเนี่ยนะคะเวลาที่พูดถึง full moon party เนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่า คิดถึงความสนุกสนานปาร์ตี้นะสนุกสนานเต้นรำการแสงสีเสียงมากมายครั้งนี้นะคะหลังจากที่สถานการณ์เริ่มที่จะดีขึ้นเนี่ยบริเวณเกาะพะงันเองนะคะแล้วก็รวมไปถึงชายหาดริ้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นำร่องครั้งนี้ชาวต่างชาติที่อาศัยในเกาะพะงันนะมาร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักเลยแต่แน่นอนมาตรการต่างๆเนี่ยก่อนที่จะเข้างานทุกคนก็ต้องผ่านการตรวจคัดกรองนะกรอกประวัติข้อมูลส่วนตัวด้วยนะคะซึ่งครั้งนี้ปีนี้เนี่ยบรรยากาศฟูมูลนี่เป็นแบบสไตล์ย้อนยุคก่อกองไฟควงกระบองไฟเปิดเพลงสร้างความสนุกสนานแล้วก็ครั้งนี้มีความผ่อนคลายมากขึ้นให้กับทางชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยค่ะ
ไม่เคยไปสักทีนะ
อยากจะไปสักครั้งน่าจะไปเห็นแสงสีเสียงของเขาเนี่ยมันมีความสวยงามมากจริงๆทำไมคะ
ครับ แต่ไปเนี่ยผมจะใจแตกหรือเปล่าฮะ ไม่เคยไปไง
คุณต้องไปนี่ควงกระบี่กระบองชอบมากนะเคยไปได้อยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันตอนนั้นไปถ่ายงานไม่เคยเห็นแล้วชอบมากควงกระบองไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ที่สุราษฎร์ธานีครับคุณผู้ชมฮะผู้ประกอบการท่องเที่ยวบริเวณชายหาดริ้นนะฮะเขากลับ
อ่ะมี ใช่อันนี้เนี่ยอันนี้คือที่เกาะพะงันนี่ไง แล้วก็มีที่กระบี่ด้วย
ครับ
ที่กระบี่ด้วยนะคะที่กระบี่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็กลับมาแบบคึกคักเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาชาวไทยต่างๆเนี่ยโปรแกรมทัวร์4เกาะ มีอะไรบ้างมีเกาะแหวกเกาะปอดะเกาะอ่าวไลเลแล้วก็เกาะไก่อันนี้ก็ยังคงคึกคักแล้วก็นักท่องเที่ยวเขาบอกเข้ามาทีเนี่ยประมาณ100 ถึง 200 คนด้วยกัน
อ๋อ สี่เกาะเลยนะฮะ ไปดูทางฝั่งกาญจนบุรีกันหน่อยนะครับสังขละบุรีฮะ วันหยุดยาวเนี่ยก็คึกคักเหมือนกันนะครับจุดไฮไลท์เนี่ยนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยจะเป็นสะพานไม้อุตมานุสรณ์นะฮะเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ท่ามกลางอากาศเช้าที่เย็นสบายนะครับก็เนี่ยมีการทำบุญตักบาตรอะไรกันไปนะครับนักท่องเที่ยวก็พากันไปเที่ยวชมบนสะพานนะฮะส่งผลให้วันนี้นะครับบนสะพานไม้เนี่ยคึกคักมาก นักท่องเที่ยวไปกันเยอะเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นภาพที่เขาเรียกว่าปีที่แล้วไม่มีไงเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยโควิดเราเนี่ยหนักมากเราเพิ่งจะผ่อนคลายกันให้มีการจัดกิจกรรมจัดงานอะไรกันได้
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยกลับมาคึกคักกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
เนี่ยที่เคยบอกว่าอยากให้คุณเทคได้ไปสะพานมอญนี่ไงได้ไปใส่ชุดได้ไปตักบาตร
อ๋อ เอาของไปเทิร์นบนศีรษะ
ใช่ นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของเขาเหมือนกัน คือแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเนี่ยซึ่งเชื่อว่าพอสถานการณ์ดีขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับผู้ที่เป็นคนในชุมชนเนี่ย
ครับ
ก็อยากที่จะเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวต้อนรับชาวไทยเนี่ยที่ไปเยี่ยมเยียนบ้านเขาไปพูดคุยบางคนมีแต่รอยยิ้มแล้วไม่ใช่แค่นี้เศรษฐกิจมันดีขึ้นด้วยไง
ใช่ ใช่ คือบางคนเนี่ยช่วงที่หายไปเขาอาจจะไปซุ่มเงียบ
อืม
เตรียมอะไรบางอย่างที่เป็นเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ได้กลับเข้าไปเที่ยวแล้วเขาจะเซอร์ไพรส์นักท่องเที่ยว
ถูกต้องนะก็ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนไปได้นะคะพาไปขึ้นเหนือกันหน่อยนะคะที่ลำปางเองก็เช่นเดียวกันนี่คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฤดูหนาวอากาศเริ่มที่จะเย็นละสำหรับทางภาคเหนืออากาศเย็นสบายแบบนี้นะคะดอกไม้ต่างๆก็เริ่มออกดอกสวยงามอย่างที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติภายในกฟผ.แม่เมาะนะคะตอนนี้ก็มีทั้งดอกดาวกระจายดอกคัตเตอร์ดอกต่างๆเนี่ยเริ่มบานสะพรั่งเลยนอกเหนือจากนี้บริเวณลานบัวตองในพื้นที่เองเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยนะคะเรียกว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ยอาจจะได้เห็นความสวยงามของดอกไม้นานาชนิดเนี่ยประมาณทัก 30-40% แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยเชื่อว่าอีกประมาณสัก 1-2 อาทิตย์ข้างหน้ารับรองว่าเบ่งบานต้อนรับลมหนาวอย่างแน่นอน
อ๋อเขาปลูกดอกบัวตองใช่ไหมฮะ
ไม่เคยได้เห็นเลยนะมีแต่ร้องเพลงอย่างเดียว
แม่เมาะ แม่เมาะลำปาง
ค่ะ
ตรงจริงๆเนี่ยภายในพื้นที่ของ บริเวณกฟผ.แม่เมาะที่ลำปางเนี่ยมันจะมีจุดไฮไลท์อีกอันหนึ่งด้วยนะเป็นลานสไลเดอร์
ลื่นลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
ที่เป็นสไลเดอร์จากธรรมชาติที่เป็นดินเป็นหญ้านี่แหละเป็นเนินแล้วนักท่องเที่ยวก็จะไปเที่ยวไปเล่นสไลเดอร์กันตรงเนี้ยหลายคนถ้าเคยไปนี่ก็จะอ๋อ
อ๋อ ค่ะ อืม
ผมก็เคยไปสนุกฮะแต่ตอนเดินกลับขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วเราก็ถลายลงไปใหม่อย่างเงี้ย
อ่า
มันนี้ก็จุดให้ท่องเที่ยวเยอะนะฮะคือตอนนี้การท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาคึกคักกันนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เนี่ยตอนที่เมื่อเช้าเนี่ยที่นายกนะฮะไป วางพวงมาลานะครับที่พระลานพระราชวังดุสิตนะครับหลังจากที่วางพวงมาลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนายกก็ให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องของการเปิดประเทศนี่แหละครับ
ค่ะ
บอกว่าขอให้สื่อเนี่ยช่วยกันขยายความหน่อยว่าการเปิดประเทศที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ให้นายกทำคนเดียวนะคือหมายถึงทุกฝ่ายทุกภาคส่วนเนี่ยต้องช่วยกันด้วยไม่ใช่ว่า
อืม
เป็นความรับผิดชอบของนายกคนเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
พลเอกประยุทธ์นะครับก็บอกว่า ความพร้อมนะครับในการเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ย46 ประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ท่านก็บอกว่าขอให้อ่านดูคำสั่งดูก็แล้วกันว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาชี้แจงไปแล้วทำไมนายกต้องมาพูดอีกอย่างเงี้ยคือผู้สื่อข่าวก็ไปถามเจาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าจะขอความร่วมมือกับประชาชนอย่างไร นายกก็บอกว่าสื่อก็ต้องช่วยขอความร่วมมือไม่ใช่นายกคนเดียวช่วยกันขยายความไปซึ่งเขาเรียกว่าในแต่ละข้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามไปถึงเรื่องของราคาน้ำมันตอนนี้น้ำมันแพงอะไรอย่างเงี้ย นายกก็ บอกว่าไม่ขอตอบอันนี้ละกันคือวันนี้วันดีวันดีของทุกคน
ค่ะ
แล้วนายกก็เดินทางกลับนะฮะ
อืม นะก็ถือว่าอ่ะก็อย่างที่ท่านบอกแหละจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าแต่ละหน่วยงานใช่ไหมจริงๆคือพี่น้องประชาชนเองเนี่ยเราทุกคนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วทุกคนก็คือควรที่จะเขาเรียกว่าอะไรคอยบอกต่อๆกันด้วย
แล้ว ใช่บางคนเนี่ยคือยังไม่หยุดเหมือนกับว่าไม่หยุดแซะก็คือที่นายกบอกว่าก็เปิดเพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าควบคู่กันไปได้
ค่ะ
แล้วถ้ามันมีปัญหาเราค่อยว่ากันเราอาจจะปิดก็ได้
อืม ค่ะ
แต่จะไม่เปิดเลยเนี่ยนะฮะแล้วภาคการท่องเที่ยว เศรษฐกิจอย่างเงี้ยเขาจะอยู่กันยังไง
อืม ถูกต้อง
ใช่ไหม
คือมันก็ต้องดูแหละมันง่ายๆมันก็เหมือนเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆใช่ไหมเรื่องของการเยียวยาต่างๆเราก็จะเห็นว่าพอมันดีขึ้นก็ขยายต่อไปถ้ามันไม่ดีเราก็ใช้วิธีการมาตรการซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้ว
คือเราต้องอยู่กับมันให้ได้อะเพราะบางคนก็ตั้งแต่คำถามอย่างเดียวเลยเปิดเนี่ยพร้อมเหรอพร้อมเหรอ
ค่ะ
แล้วต้องถามกลับอ่ะแล้วถ้าไม่เปิดอ่ะแล้วจะอยู่กันยังไง
แล้วเมื่อไหร่ จะเมื่อไหร่ล่ะ
ใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่มันจะได้เปิดแล้วเมื่อไหร่เศรษฐกิจมันจะได้เดินหน้านะครับก็เขาเรียกว่าต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหากันไป
อืม ค่ะ
ถ้าเขาเรียกว่าถ้ามันจะหนักหนาจริงๆอ่ะ มันก็อาจจะต้องปิดอีกมันก็เป็นเรื่องของอนาคตถูกไหมฮะแต่เอาณวันนี้เราต้องเปิดก่อนฮะปากท้องก็ต้องไปด้วยเหมือนกัน
อืม ถูกต้อง ถูกต้องค่ะพูดถึงเรื่องของประเด็นการเปิดประเทศนะอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่กำลังมีข้อถกเถียงกันเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการลงทะเบียนนะเข้าสู่ประเทศไทยคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเรามีระบบที่เรียกว่า Thailand Plus ก็คือต้องมีการลงทะเบียนก่อนที่จะเข้ามาประเทศไทยเพื่อมีการขอหนังสือเดินทางนะที่เรียกกันว่า COE ปรากฏว่านะคะล่าสุดนี้เนี่ยก็เพิ่มเติมกันว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบเนี่ยจาก Thailand Plus หรือว่าไปขอรับหนังสือแบบ COE เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นแบบ Thailand Pass เองเพื่ออะไรเพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็วซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศแล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้กำลังมีการพัฒนาเรื่องของแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า Thailand Pass เพื่อให้คนที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยนะคะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดขั้นตอนในการอนุมัติที่ไม่จำเป็นอะไรบ้างที่จะต้องมีการลงทะเบียนก็อย่างเช่นเรื่องของการกรอกข้อมูลต่างๆอัปโหลดเอกสารหลักฐานการฉีดวัคซีนนะการตรวจหาเชื้อโควิดอะไรพวกนี้เนี่ยคือเขาต้องการที่จะให้มีการลงทะเบียนอยู่ใน Thailand Pass ทีเดียวให้มันจบไปคราวนี้มันก็เลยมีประเด็นสืบเนื่องกันมาว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยการลงทะเบียนแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นครอบคลุมไหม มันจะมีประเด็นในเรื่องของการละเมิดกฎหมายบุคคลสหภาพยุโรปหรือว่า GDPR หรือเปล่าคือตรงนี้ก็มีข้อถกเถียงกันปรากฏว่าล่าสุดนี้เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าการที่เราใช้ระบบของ Thailand Pass เนี่ย มันไม่ได้เป็นการละเมิดนะสิทธิเสรีภาพหรืออะไรเลยคือข้อมูลต่างๆที่ลงทะเบียนทั้งของชาวต่างชาติทั้งของคนไทยเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ในระบบตรงนั้นก็ไม่ได้ส่งต่อไปที่หน่วยงานไหนหน่วยงานอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้แต่อย่างใดแต่เอาล่ะพอมีประเด็นเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนมีการปรับระบบพัฒนาเนี่ยให้มันสอดคล้องแล้วก็ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ครับ บางคนก็ ไม่เขาเรียกว่าก็ไม่แปลกที่บางทีเราอาจจะกลัวว่าข้อมูล มันจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเขาก็ให้ความเชื่อมั่นว่ามันไม่ได้ไปไหน
ค่ะ ถูกต้อง
มันอยู่ในแพลตฟอร์มนี้แหละนะครับ ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมฮะนายธนกรวังบุญคงชนะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าช่วงวันหยุดเนี่ยตัวเองเนี่ยลงพื้นที่นะครับไปที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครับ ก็ไปดูความพร้อมในการต่อยอดที่จะเปิดประเทศกันเนี่ยแหละฮะคุณธนกรเนี่ยก็บอกว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยกลับมาคึกคักตาม กลับมาคึกคักมากนะฮะตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ ตั้งแต่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเนี่ยสังเกตได้ว่ามีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับเดินทางมาใช้บริการเพิ่มขึ้นทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกด้วยขณะเดียวกันนะครับเมื่อสำรวจบรรยากาศโดยรอบแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็พบเห็นนะครับกิจการร้านค้ากลับมาเปิดให้บริการเกือบในระดับปกติด้วยนะครับ จากการไปพูดคุยสอบถามกับผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้านะครับเขาก็ฝากขอบคุณรัฐบาลที่ให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องในการเปิดประเทศรวมทั้งยังได้ฝากขอบคุณนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับที่มีมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยล่าสุดเนี่ยรัฐบาลก็เพิ่มเงินในโครงการคนละครึ่งอีก 1,500 บาทนะครับที่สนับสนุน ในการใช้จ่ายในช่วง 2 เดือนสุดท้ายก่อนจะ สิ้นปีนี้ด้วยที่
ค่ะ
จ่ายได้อีกนะฮะ 1,500 เนี่ยคนละครึ่งเนี่ยคนหลายคนก็ชอบมากเลยว่ามันได้ใช้ประโยชน์จริงๆแล้วคุณธนกรก็บอกว่า
อืม
นายกก็หวังแล้วฮะว่าจะให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเป็นพื้นที่นำร่องในการท่องเที่ยววันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นการ สร้างความตั้งใจแล้วก็สร้างโอกาสด้านการท่องเที่ยวของไทย
ค่ะนะก็ถือว่าเป็นการพลิกฟื้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะคือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเป็นโมเดลที่เห็นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยจนถึงณตอนนี้เองเนี่ยนะคะครึกครื้นมากแล้วมันส่งผลต่อไปเนี่ยทางด้านของหลากหลายจังหวัดก็เป็นโมเดลตามๆกันไปวิธีการในการกักตัวดูแลตัวเองและเดี๋ยวหลังจากนี้ไปพอประเทศเปิดใช่ไหม1
ครับ อืม ใช่
พฤศจิกายนเนี้ยก็ใครที่จะมาในโครงการของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยหรือว่าพังงาเองก็ตามคุณก็ไปกักตัวที่นั่นแค่7
อืม
วันเองแล้วก็ท่องเที่ยวต่อไปได้นะคะ
อืม ถ้ามัน